แม่ล้อมข่อยนั่งอยู่ใสเราขึ้นแนมบ่เห็นละบาด
แม่ล้อมให้บอยสิริชัยหลายปานไหนของเรื่องนี่
ได้แล้วแม่ล้อมจกแบ่งพันหมดเด้
ยกแบ่งพัน
ซึ่งใจครับลูกชายของอีแม่ล้อม หรือว่าทางด้านคณะเจ้าภาพเพิ่นว่า ดีใจภูมิใจ อีแม่เป็นแค่แม่ค้าแม่ขายขายปลาแดกปลาจอม แต่ว่าใจไงอยากจัดงานเฮ็ดบุญหาผู้ล่วงลับด้วยความคิดฮอดคิดถึงความฮักเพิ่นสร้างเพิ่นแปลงไว้ร่วมกันบัดนี้เพิ่นตายหนีจากก็เลยเฮ็ดบุญมหากฐินฮอดได้ให้หมอลำใจเกินร้อยมาแสดงลูกหลานก็เลยได้พลอยมีการมีงานย้อนอีแม่ล้อมในมื้อนี้นะครับใจใหญ่แม่ค้าตัวน้อยๆคนหนึ่งก็เลยคิดฮอดยายสวย <laughs> แนมเห็นแม่ล้อมแล้วน้ำตาสิออก เพราะว่าบอยสิริชัยครอบครัวนี่ก็คือเป็นแม่ค้าแม่ขายเป็นชาวไร่ชาวนาคือกันได้ยินทั้งคณะเจ้าภาพเป็นประชาสัมพันธ์ว่าเอาเต็มที่เลยเด้อให้พี่น้องม่วนเต็มที่แม่ล้อมเป็นแม่ค้าแม่ขายคนหนึ่งแหละแต่ว่าใจใหญ่อยากคืนกำไรอยากให้พี่น้องเขามีความสุข
แม่ข่อยก็ขาย
อันนี้คือความยิ่งใหญ่ในหัวจิตหัวใจคันใจบ่ใหญ่นี่จัดงานบ่ได้เด้
แม่นแล้ว
คันคิดหน้าคิดหลังนี่คิดไปหลายคันคนขีตานีนี่บ่ <laughs> จัดงานบ่ได้ว่าซั่นต่อไป
เพิ่นใจดีแหละจังว่าจ้างหมอลำให้คนเบิ่งฟรีๆ
ม่วนบ่เป็นจังไดอลังการบ่ปีที่ 10ใจเกินร้อย
อลังการงานสร้างอยู่มีฮอดขี้กระเดียนไต่เงือบงับเงือบงับไป
เอาขี้กระเดียนจังไดมังกรทองบ่ต้องว่างานมามอบโชคมาเฉลิมฉลอง
มังกรทอง
แม่น
โอ้ตัวใหญ่ต้นละเนาะแต่ว่าบ่เป็นตลาดแซ่บคือหมูว่ะ
เอาจังเว้าฮอดเฮ็ดหยังเด้อเนี่ย
จักแล้วคือว่าเจ้าภาพให้เขาหากระสอบหมูอีกตัวหนึงพูด
อันหมูกับแปรรูป
แปรรูป
ให้มันได้กินหลายๆมื้อลูกน้องหลายคน
อยู่ใส่หมูอยู่ใส่ฮะ
เอาเปิดวงมาบ่ทันได้กินหมูจักเทื่อติจังว่าซั่น
แดนเซอร์แต่ได้อีสิขันแข่งไก่ได้แล้ว มันแปรรูปเป็นโครงไก่เบิดที่หมูก็ถามดู มันแปรรูปแล้วไหนทุกเสียบคนถามคือหมูอยู่ใส่คือไม่ได้กินหมูตาหมูอยู่ใส่
เอามื้อรุ่นจังกิน
เมื่อไหร่ตามันเขียวเบิดพุ่นตี
มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิทอดสู่กินดอก
จ้าถูกกันได้กินทอดหมูนี่ฝนมาตกค่ำเลยไปรับพันเลยมาสั่งต่อไป
โอ้ยจะเป็นเว้าบาปให้
อีหลีไม่อยู่บึงสัญญาณมาได้เลย
กินแตะโครงไก่หลายวันที
ปาดเบิ่งสูตรการแต่งตัววังนึงนี่ร้องเพลงจีนสันบ่
แต่งโตเกิดเป็นนักฮ้องมาเนี่ยบ่เคยแต่งจักเทื่อ
โอ้ยคือหนังจีนอยู่สุด
คือองครักษ์จันทร์บ่
คืออยู่ตะวันทรงผมมาคือบัวผันทั้งโสแท้มันสิคืออยู่ติได้ดังเด้อได้ดังเด้อได้ดังเด้อ
มื้อนี้เดาบ่ค่อยดีปานใดดอก 2-3 มื้อว่างานนี่เฮ็ดงาน
โอ้ยอย่าเฝ้าลงมาเอาจุ่มไว้ อุ้ยเพิ่นใส่สุดแล้วเพิ่นไม่มีทยาหยุดบ่ให้รีบลงเลยเพิ่นโดดลงเลย
ปกติเนี่ยบ่เคยย่านหยังอยู่แล้วที่บอยสิริชัยกันใส่สุดจีนนี่หังบ่มีแนวย่านเลย
นี่
แมน
อุ้ยขอยอยากให้เจ้าใส่กับเมียนี่คือสิหอเซิงกันเพิ่นวันเพิ่นวัน
บอกกับบ่เป็นโฆษณา เขาเอาสูตรไหนมาล่องมือแรกนี่ใส่แลนไล่กันในอ้อมจังหวัดขอนแก่นเลยก็ยังว่า
บ่ไปถามอีกอันนึงแน่อันผู้เจ้าสี่กันให้ลูกเบิ่ง
เอาผู้ใดจังสิเฮ็ดจังซานมันเป็นตัวอย่างที่บ่ดีเขาก็เหนียมกะอายอยู่ดอกเว้ยเห็นว่าก็ได้
มันสิแม่นอยู่ได้ข่อยเห็นคลิปหนึงคลิปน้องมุเจ้าเห็นคือข่อยบอกน้องเพชรน้องพลอยนั่นแหมคลิปนั่นแหม
เป็นหยัง
ข่อยเห็นมันห่มผ้าให้เจ้าแล้วมันบอกว่าพ่อพ่อพ่อกินตับแม่เลยตับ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 
โอ้ยเด็กน้อยมันก็เว้าไปมาล่ำจามจาเว้าไปทั่วทีบทั่วแดนนั่นล่ะ
เออเด้อเด็กน้อยมันบ่ตัวเด้อ
ลืมข้าวกูว่ามันนอนแล้ว
โอ้ยจะได้จะเป็นบ้าห้องผ่าฉี่กันนะ
อันนี้เป็นหมอลำนี่เป็นหมอลำเรืองแต่ว่าปีนี้มีงานโชว์อย่างหลากหลาย
เออ
ผสมผสานไปให้พี่น้องได้ตื่นตาตื่นใจรูปแบบการแสดงของปีที่10ใจเกินร้อย
ถูกต้อง
อันนี้เป็นหยังเนี่ยเป็นหยังเนี่ย มาจากกวางโจวแผ่นดินใหญ่เมืองจีน
เฮ้ยพอดีล่ะมุข่อยขาดตัวแสดงอยู่
เออ
มาเป็นผู้องครักษ์ท่านเป่าให้ข่อยแน่มุข่อยได้เลี้ยงเป่าบุญจิ้น
อันนี้เป็นงิ้ว
นิ้ว
มาจากเมืองไหน
คุณแล้วเมืองขันชีตั้งแต่คุณแล้ว
เมืองไหนขอ
มันเช่าชวนลงในสักอย่างข่อยจื้อว่าอะไรไอ้จะฟ้าบอกเลยเดี๋ยวข่อยไปเอาเงินกับลูกข่อยก่อน
บ่แม่นมาแต่จีนเนาะสิมาแต่แถวอำเภอบ้านข่าวนี่ล่ะนี่ลักษณะ
ขอบคุณครับผมโอ้ยผมจะคว่ำก็พอมึงเนาะ
อีกผู้หนึงบ่พ่อ
พอ
ไปเมลามันได้ยินบ่นี่
มันได้ยินอยู่
คือยืนเพียงทีรีแท้
มันเดี๋ยวก็เห็นเนาะเออพอบ่อยพอบ่อยนะประจันว่า
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แจ็คสิให้เห็นยังพอบ่อยด้วยพ่อตายเรา
มึงจะเว้าหลายทอแค่ขี้ซื้อทอสร้างหางทอแมวเฮียนหัวมันบ่มีผู้ใดหูจักน้ำกันได้ล่ะ
เฮ้ยแล้วเบิ่งเฮ็ดฮอดโรงแรมโรงหนังพุ่นมาลองเด้อมาลองเด้อกาแฟเพิ่นหมู่เจ้าเฮ็ดเบิ่งแน่บัดนั้นล่ะว่าเฮ็ดวงขาดทุนขาดทุนแล้วบ่รวยก็สิตายแล้วกูเงินก็หยังซุ่มซัวๆเงินมาให้หน้าเวทีนี่
เอาพี่น้องเพิ่นฮักเพิ่นแพงเพิ่นเมตตาเพิ่นสนับสนุนเนี่ยอย่าสิเว้าไปคว่ำนานหลายเห็นบ่เลี้ยงลูกน้อง200 300กว่าคนเนี่ยคิดว่ามันง่ายเสมอใด
เรียกลูกน้องกับหยังมือนี่อุ่นข้าวเย็นแต่มือก่อนนี่ ข้าวเหนียวก็สั่นว่าเป็นตังเม่
อันมันหยังน่ะยืนพึ่งบึ้งอยู่นั่นน่ะ
เป่าวุ้นกิน
ปาดเป่าบุญกินจะได้คนว่ามันของเพี้ยนวัดบันงิว เป่าบุญกินเบาได้ยินบ่เอิ้นลงมาดู
เว้าบ่ได้มันเป็นคือเอ้ยแม่แม่ เอ้ยอีนี่แม่แม่พี่ เออมาพี่มาพี่
โอ้มูเจ้าสิเล่นเรื่องเป่าบุญจิน
แม่น
เอาผู้นั้นเป็นเกือก
คือแต่ว่าเป็นเป่าบุญกิน
เอามันสิเล่นได้ที่พี่น้องสิเข้าใจเรื่องเข้าใจนิทานติ
โอ้ยพี่น้องไสยภูมิโง่คือเจ้าดอก
เอา
เจ้ารู้เรื่องอยู่
เว้าบ่ได้ก็สิเป็นเป่าบุญจินได้
เอาก็เป็นได้คือเก่าแหมมันยังว่าจะเป็นบ่ได้เขาเก่งกระดอ
เอาลองเว้าสาธิตเบิ่งกันดูให้เป่าบุญจินแสดงเบิ่ง
ไอ้แม่แม่ ไอ้จีมี แม่ แม่ ไม่สู้ มันเป็นได้อยู่นี่ล่ะแต่จะเป็นบ่ได้ แต่เขาเป่าบุญกิน
ถามเป่าบุญจินแน่
ถามไป
หนักจักโล
ไอ้แบ๊ ไอ้นี่นี่แบ๊ ไอ้แบ๊ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ แม่ 150 โล
ป๊าด150 โลเฮ็ดจังไดน้ำจังมาน้ำหมูได้
ถามมันที่ไหน
เดี๋ยวเบิ่งเนี่ยบายได้อยู่บ่เนี่ย
โอ้ยจะ อีกเป่าบุญกินก็แห้งไหล
เดี๋ยวเบิ่งหน้าแล้วบ่ไอบ่จามบ่ยิ้มบ่หัว มัน
กับเป่าบุญกินมันขึงขัง
จึงมันบ่อึดแต่หม่องท่วงเนาะหากินข้อมเอ้ย
ถามเสถามมันว่าหยังก่อน
มันเฮ็ดจังไดจังมาน้ำหมูใด
เจ้าถามมันมันขี่รถหยังมารับ
ขี่รถหา
เจ้าถามมันลูก
เอามึงคือบ่ถาม
ให้เจ้าถามนะ
โอ้ให้กูถาม
เออถามแน่
แบ๊ะแบ๊ะ อยากหูนะมันคือมาน้ำหมูใด
แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะ
แบ๊ะ
เออนะ เออเออ เออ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 
มันแข้งคางขึ้นพะนะ อันข้อสิถามเนี่ย คืดน้ำมันสดีเฮ็ดจังไดมันจังหลมประตูรถ มันมีเบาะนั่งนำหมู่อยู่ติ
มันก็สิมีอยู่ล่ะที่รถคันบักใหญ่เนาะ สิว่าจังได๋กันน่ะ มึงกินข้าวแซ่บบ่ ถามมันเนี่ย มันกินข้าวแซ่บบ่
ท่านเปา ท่าน ฮะ
ถาม เจ้าถามมัน
ถามเป็นภาษาใบ้
เออ ก็ถาม
ถามธรรมดาบ่ได้ติเด้
บ่แล้ว มันบ่ค่อยรู้เรื่อง ก็ถามธรรมดานั่นน่ะ
อาเบา อาเบา อาปะ อา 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 โอ้
เออ มึงกินข้าวกับหยังมื้อนี้ อิ่มบ่
กุ๊กกุ๊กกุ๊ก
โอ๊ย นั่น
หน้าเวทีบ่คงไก่บ่ได้
แม่นอยู่บ่
อันกินโครงไก่มันก็สิกินหลายครั้งแต่ติ มึงจะอ้วนจังไงปานนี้ ถามในแจ็คกี้ คันว่าหัวหน้าเลี้ยงโครงไก่ หัวหน้าขี้ถี่อีหลี มันจังไดจังอ้วนจังพี่คักแท้
มันซื้อกินเองเนาะ สุดท้ายเลย
ถามมัน
ไอ้แม่ เอ้ย กุ๊ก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  ไอ้เจ้าบ่าว ไอ้แม่บ่าว
บ่ได้กินนะเทีย หมูน่ะกินแต่โครงไก่แม่เอ้ย
อุ้ย มันคือ คันมึงสิว่า กินแต่ว่าหมู มึงสิว่าไหนว่าดู ว่าเป็นกึ่ง อุ้ย หมูรุ่นนี้เขาเอาเขาโรงงานขาเนาะ ไอ้โพด หนีเจ้านั่นบ่ค่อยสิเล่นงิ้ว
สู้สิเล่นเรื่องหยัง
กระเป๋ามุนเจน
เอาแต่สู้สิเฮ็ดหยังต่อ
โอ้ย มาที่เฮาตั้งของเฮามาเลย
มองหน้าหยัง บ่เคยเห็นคนติ
เอาเคยเห็นอยู่ แต่ข่อยบ่คิดว่าเจ้าสิมานำหมู่
โอ้ย บักโจรสลัด บักโจรค้ามนุษย์
จังใดจังวางสั่นเบิ่ง
เอาไปเฮ็ดประกันกูแหม เฮ็ดเอาเงิน 500,000 แหม
จังได๋ล่ะมัน
กูบ่ตายแล้ว
บ่อยากได้เงินเลยบ่
มาบอกให้ข่อยเครียดหลายเถาะ พี่น้องรอให้เฮาเฮ็ดประกันปีนั้นเป็นตาตายหลายหลาย ไข้เซาบ่เป็น เสียเงินประกัน เอาเงินมาคันลาวตายแล้วสิได้ 500,000 พะนะว่า เสียแต่ละเดือนนี่เดือนละหมื่นกว่าบาท เดี๋ยวนี้ 10 กว่าปีแล้วเฮ็ดประกันมานี่บ่ไอจักเทื่อ คันแม่นตายเดี๋ยวนี้ก็ลืมทุนเด้เดี๋ยวนี้
มันก็ลดขึ้นตัว คันกูตายไปนี่ แต่ใส่ซองให้พระก็หมด 200,000 แล้ว มึงไปรับส่งดวงวิญญาณกู มึงก็จะเอา 200,000 มึงจะเอาหลายแม่มึง เต้ยก่อนเดียวกับว่าได้เต้ย
เอาจะมาบอกไปทั่วแท้บ่ให้เกียรติผมแน่พี่น้องผมหลายก็ดอ ผมเป็นหัวหน้าที่แรกข่อยว่าสิให้บ่ให้เจ้ามาน้ำมูที่เป็นนี่ข่อยว่าเจ้าเฒ่า
หัวหน้ากระตั้งแล้วว่าเป็นหัวพอกู ปากคืนปากคืนว่าดันว่าแต่เจ้าของเป็นหัวหน้าหัวหน้า ขั้นว่ามีลูกน้องมึงจะได้เป็นหัวหน้าบ่ เอ้ไอสัตว์เนี่ย บางทีโกงเอ้ย ความปากขึ้นว่าปีนี้สิบ่หาค่าตัวหยังอันบ่มีงานยกบ่มีงานยก มึงเป็นหยังที่ให้กูหน่อยกูปีแท้ ปีกายกูให้620ปีนี้ให้กู600ทวน ไปมันไปใส่
อีปอบอีแพรรี่พาเจ้าวาติเท่าผีปอบ ฮะ
บ่มีไผพามาดอก
เด็กน้อย จูงจมูกเจ้าที่
กูว่าออกจากใจจริงความจริงกูบอกความจริงกูต่อแหลว่าเป็นตั้มเพราะนั้นบักขี่โกงเอ้ย บาทถ้ากูเบิกขึ้นแค่20,000สิไปซื้อห้วยเขาไง บาทถ้าเพชรนภานะเพชรนภาพองพันบ่เบิกกับคุ้มเนี่ยเขาเอา ให้เขาไปเฮ็ดนะ มักเพชรนภาสิ มึงนะมึงอย่าว่ามักลูกน้องนะ มึงอย่ามักลูกน้องนะ บักขี่โกง ตั้งแต่ท้องนะคอยไปจำก่อนจะไปจำน้องจำนั่น อย่าเอาไปจันน้องจำนั่นเถอะมันนี่ดอก ห้องกูบาทหนึ่งเอาไปกู16,000บาทถ้ากูจะมาได้จะเอา60,000
60,000 เดี๋ยวนี้ท่องมันบาทละ60,000อันพี่น้องสิบ่เข้าใจเว้าไม่คือไม่
อันความจริงนะพี่น้องความจริงนะคอยว่าได้เอาความเด่นเนี่ย
ปีนั้นเพิ่นเอาทองมาจำเพิ่นมาลาไม่พอเอาเงินไปใส่หนี้ธกสเนี่ยว่าสั่นปีนั้นเขาจำกันก็สิ15,000 16,000นี่ละผมก็เลยให้เพราะว่าเอาบ่เป็นหยังดอกนะเอาบ่เอาคิดดอกคิดหยังเด้อแต่ว่ากันเจ้ามีเงินยามใดเจ้าก็มาไทยว่าสั่น บัดที่นี่เพิ่นก็เลยสิมาไทยผมก็เลยว่าทองเดียวนี่มัน60,000เจ้ามีเงิน60,000ยามใดเจ้ามาเอาทองเจ้าไปเลยผมเลยวางสิผู้ใดโกงไผเอาพี่น้องพิจารณาเบิ่ง
พี่น้องข้ามาหวึงเบ้าถือขอเสียงหน่อยจ้า นี่จะหมาเหรอบ่ห้อง
ปาดโท มึงจะมาดูถูกกูเด้อพี่น้องกูหลายผู้สาวเก่ากูข้างหลายได้หมดนี่
พูดว่าเหมือนเสือบักขี่โกง
ที่มาหาว่าห้องขี่โกงมาเปรียบลูกน้องพี่น้อง <laughs> ทองมันก็ต้องคิดตามราคาปัจจุบันแม่นบ่ บ่ได้เอากำไรนี้คันคิดว่าสิมาไทย16,000นี่ข่อยไปขายข่อยได้หลายกว่านั้น คันคิดว่าผู้ใดบอยสิริชัยเบาว่าบอยสิริชัยเบาถือขอเสียงดังๆแน่
อยากอายหมาบ้า บักสมองหัว กูจะเว้าความจริงมึงเว้าความเท็จ เชอะแลกคู่ อย่านะ มองหน้าหยัง
หัวหน้า
มึงเคยมีพอติ ลูกเต่าสี
เพิ่นสิบ่จ่ายค่าตัวเจ้านี่ตัวบ่ตัวที่ตัวแดนบอกว่าหัวหน้านั่นน่ะ
ผู้ใจกับทางแม่เดี๋ยว
ดีดีดีเท่า
ดีใจหลายดีใจหลายเดี๋ยวด่าคน โอ้ยมีความสุขสดชื่นและรื่นตูด โอ้ยได้ผัวได้หลายคนกับว่าได้ลูกจ้าคนมาสีผีบาบัดนี้ลูกก็เลยไปจ้างหมอลำมาฉลองลูกในท้องกันดอก ไปจ้างในคณะไหน
ข่อยได้งิ้ว
ฮะ
ข่อยได้งิ้ว
ไอ้ยะ
เจ้าได้หยัง
หมอลำ
โอ้หมอลำ
มีอีกว่าท่องจะ2 บาทมาจับที่16,000
งิ้วข่อยมาแล้ว
งิ้วมาออกแล้วให้งิ้วเลี้ยงเลยบ่พ่อ
เรียนเลยเพื่อป้องกันเสียเวลาเรียนเลย
เลี้ยงให้พี่น้องเบิ่ง
เรียนให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งเรียนเลยตัดเลย
เที่ยงมีมี เที่ยงมีก็เที่ยงไม่มี เที่ยงไม่มี เที่ยงมีก็เที่ยงไม่มี พวกเราทีมงานวิ่งหนีเสียงนา สวัสดีพี่น้องทุกคนวันนี้จะเสนองิ้วในท้องเรื่องเป่าบุ้งกี เอาเปิดสา
มือใดกับมือนั้นงานใดกับงานนั้นสิพากูมาล่ำมาสั่นพากูลงตะบาน
พานี่จมดี
บ่เจ้าแม่มันจะไหนเป็นมือใดกับพากูตะหลงบ้านหลงบ้าน กูบอกไปพากูมาบ้านโน้นสูงสารมึงพากูเจิดไปอย่างก็บ้านค่ายหุ่น มึงเจิดไปหาพอง
กูเลี้ยวผิดทาง มันพากูสอดออกบ้านหนองไผ่พุ่นน่ะ
เสียอย่างบ่เสียไปเสียอี GPS GPS พอมึงสิ ตั้งกูตั้งไปศาลากลางบ้านมันท่านพากูไปศาลาพักศพ
โอ้ยแม่งก็ไปตามนามึงเลยอีพา
มาฮอดแล้วแทนที่สิพากูเตรียมตัวพากูไปจับสลากในตะสั้นไล่อยู่เบิดมือเบิดขึ้น ว่าไปหอกมาแต่ใส่สั้นไล่กูได้สามตาพุ่นมันนี่
อันพอไงถือไม้อยู่หันพระเก็บ7 โมงเศร้าฮอด3 ทุ่มท่านเศร้าอยู่ แม่นตกสางเอาไม่รอดขึ้นนี่น่ะ
มันเป็นน้ำมึงอะไร นี่เฝ้าล่ำเฝ้านี่กูสิพาไปล่ำบ้านอื่น
เนี่ยบ่เจ้าภา
แม่ยังล่ะแม่ยังนิ้วแม่ยังเป็นหยังล่ะ
งิ้วกำลังสิเล่นอยู่ดีๆละครลิงมาแตะใส่อ่ะ
โอ้ยละครลิงแม่มึงจะใส่หมอล
เอาหมอลำจะได้จะคือลิงแท้
ลิงบ้านพอมึงติสิพูดดีปานนี้ อันพ่อผู้ใหญ่ให้คอยถามในวันถอน
ไม่หยังละ
แม่นหยังเจ้าหยังมานี่
โอ้ยนี่งิ้วพ่อนี่มักงิ้วส่วนแม่นี่มักหมอลำ
จังบักสังว่าบัดนี้ ลาผู้ใดพาเอายิ้วกับหมอลำมาใส่กันบัดนี้มันสิบ่มุนเนี่ยก็จังหมากัดไก่นี่ติ เอามาเอาไว้คนละมือตัวเสียมาไว้งานกันนี่อย่างมือเดียวกันนั่นสิ
เออมือดีมันมือนี่มันเป็นมือดี
บ่หนีล่ำเลย
เที่ยงนี้
โอ้
เที่ยงนี้แต่เที่ยง
โอ้ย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  อีงิ้ว อีผีซุปหนามึง เดี๋ยวนี้มันเป็นหน้าที่ของหมอลำได้เลยสิลำก่อนแหม
เอามาลำก่อนจะได้งิ้วมาฮอดก่อนงิ้วกะสิเลงก่อน
ฮอดก่อนกะสร้างหมอลำเขาจำไว้จะ3 ปีพุ่น งิ้วหัวกับมือบ้านมือก่อนนี่เขาหัวกระจามือบ้านมือก่อนนี่สิมาเสียกะโหลกลำก่อนนี่หยัง
โอ้ลำน้ำกันกันไล่พี่น้องไม่ได้ปึกมานั้นมีสองตาอยู่ตาหนึ่งเบิ้งหมอลำตาหนึ่งเบิ้งงิ้วจบ
มันเป็นบ้าที่สิมาเบิ่งความกันซัวเบิ่งแล้วตาสิบ่เบียดออกคนละทางบุตรี
บ่ได้หลักงิ้วมาหอดกองเที่ยง
หยุด อย่าจะมาเถียงเล่น หมอลำเขาจ้างไปตั้งหลายปีแล้วเขาลำสะกอนเดี๋ยวนี้แมวมองสปอนเซอร์เขาจะมาจ้องเบิ่งหมอลำ
โอ้มีฮอดสปอนเซอร์
บ่มีได้จังไหนมึงเห็นบ่ในหอยว่าต้นยุบปุ๋ยตากระต่ายเนี่ยมึงเห็นบ่
โอ้ย
เขามาเป็นสปอนเซอร์ของหมอลำปุ๋ยตากระต่ายเขาใส่เบิดบานเบิดเวียงแถวชัยภูมิเนี่ยเขาใส่เบิดสุเฮียนสุหลังคา
ใส่ดีใส่ดี
บ่ดีจังไหนปุ๋ยตากระต่ายในบ้านใส่เข่ากอใหญ่เม็ดดี บ้านใส่หีนอนเขาอยู่เบิดขึ้น
เอาที่ไหนเก่า
มันแสบมันขั้นบักเป็ด มึงไปบ้านใส่หีแม่มึงเบิ่ง
กูเหมือนกูว่า
งิ้วก็มีคือกัน
แม่นหยัง
มันเดเสียงเพียวอิว
เสียงพี่วิว
เออ
เอามาหาที่แตกกันละขนมปังสื่อ
ขนมปังแม่มึงตีอย่ามอง
เอายามองตี
ใส่มาแล้วสักกัดต้อยใส่แล้วดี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 จะตายเอาจะโซกันเที่ยง
หยุด ไปนั่งถ่ายอยู่ปุ่นแห่งมารับเขาเล่นก้อนหอดเวลาแล้วเขาเสิร์ชมาเล่นใส่เวลามาโดนเข้าใจว่า
เอาอยู่ไปนั่งสะกอนลาไปให้หมอลำเขาเล่นโต๊ะเดียวจะกินได้หลายเอ้ยให้นั่งถ่ายอยู่นั่นไป
ไอ้แม่ อีแม่ นั่งถามมันสิสวมเมาไป
หิวแม่ไม่ยังมีหอดกือคนนี้ ลำแค่มาลำดีๆพักสันดาน
โอ้ยพ่อแม่เอ้ย
พ่อแม่มึงตายเดี๋ยวมึงจะเอินหาพ่อหาแม่
เอาอีพางมึงกูล้ำพ่อกับแม่กูว่าท่านได้ตาย
ลำมันก็ลำเป็นเชี่ยของน้องไปแล้วเดี๋ยวมันเสียปัญหาแต่พ่อแต่แม่อยู่บนปีประสาท
โอ้ยเกิดมาทุกข์ยากไทยปากกำกินมันหมูคันบ่กินหมกมันปากบ่ดำพ่อปากดี
โอ้ย คือว่าไปกินขี่แทนหมาขี้เหี้ยนแน่ เกิดเป็นไส้แท้ๆ ตายแท้บักฮาเต่า
อีผากมึงยังไงมาบอกกูไปกินขี้โอ้ยชีวิตแสนชอกช้ำเกิดมาคำดำพันขา
ตั้งแต่หมาก็ยังไข้กลัวมึงตั้งหลายเท่า
หยุดยาสิมาหาเว้าแนวบดีซาชัว
ให้ในมึงเป็นผัวบักโตดำขี่รีบ่มีขี่สิกีกิน
บ้ากูที่โจโกกลีที่หาที่สาบ่
เจ้าฟ้า
แม่ยังลาแม่ยังเป็นหยังเลี้ยว
มานั่งคือล่ำลงแท้ขี่เรามาเขียวเตยแล้ว
ใจเย็นใจเย็นนอนทาเขามัน
ขี่เรามาเขียวเตยแล้ว
แม่นขี่เราบ้านได้อีกวันนี้บ้านแจ้งน้อยอีกที
เออ นั่นแหละ
เธอน่ารักจังเธอน่ารักจังนั่นตี
เอาพูดแล้วพูดแล้ว
ว่าหนากูห่างแล้วหนาไม่ใช่เนี่ยมาห่างก็กูอยู่ นั่งตายอยู่หันหอดเวลาเด่นเขาเดินมาเล่นเข้าใจปะเป้าลำ
บ้ากูสิโจโกกลีที่หานี่สาบ่
มึงเก่งกินกะลี่ล่อเป้ามาจุกเดียวนี้
อยู่ดีๆบ่เป็นบ่รอคิวมึงก่อนอีหา
โอ้ยเรื่องนี้อย่างกูสิถามายังห้องดีกว่ามึง
บ้ากูคือศูนย์ตุงตึงขาอีหาสาบ่หือ
มึงอยาก มันเป็นจังไดมันคือหาวคือหันก็บ้านคนเนี้ยเขาแท้ นอนตายอยู่หันแม่นอนตายอยู่หันก็สิปูขึ้นมาเล่นฮอดย่ามเด่นน่ะนะเข้าใจปะ
เออ
อีเป็ด
กูย่านไอ้ตีอยู่ไปยัดหมอนอยู่เด้อมื้อนี้ บ้ากูคือศูนย์ตึงตึงขาอีหาสาบ่หือ
มึงอยากตายข้ามือหรือตีนกะร้องได้
อีจังไรอีผีบ้า
บักหน้าหมาบักซากสัว
เป็นยังไงก็เป็นตัวกูที่ขาอีนี่อีผีบ้าอีหาตับ ว่าเป็นขาตั้งอยู่กูที่ขาหอดเนี่ยมัน แทนที่สิไปด่าไปขาเขาเหมือนมันลั่นสอดพวกกูอยู่มับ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 อยู่อีภาคอย่างมึงต่อจากนี้มึงกับกูขาดกันมึงมาเป็นเมียกูมึงเก่งมึงลั่นเองคือเดียวอีสัตว์
ตายมาเล่าเก่าไป
เอ้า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 บ่ทันตายบ่ทันตาย มีชีวิตอยู่ เล่นงานแม่มติ
ล่ำเรืองกล้องขาน้อยขาแม่เด้อ
ฮะ
กล้องขาน้อยขาแม่ แม่มัก
สิมากองเขาน้อยขาแม่ได้จังได้กองเขาน้อยมันก็ต้องเป็นหมอลำหมู่หลายผู้หลายคน อันนี้ฉันยังผู้เดียวนี่แหม่มันสิไปล่ำได้จังใด
ท่านบ่รับกองเขาน้อยค่ะแม่บ่จ้าง
เอาจังได้วางสั้น
หักเงินพร้อม
เอาฉันโตคนเดียวล่ำรองก็ได้เลย
บ่เอาขาแม่ขาแม่มาขาแม่
เอาคนผู้เดียวสิล่ำหาโตหกโตคนตี
แล้วแต่มีปัญญาขาแม่
จังใดบัดตายแล้วผัวกันนี้แล้วบัดเฮ้ย โอนแล้ว ตัวซอยแล้ว เออลูกได้เวลาเรียนแล้วลูกเอาเปิดแสงไฟฟ้าเดี๋ยวหยุด ยังจะพาเปิดสารเปิดเมมใดๆทั้งสิ้น มาล่ำเป็นหมูแน่เนี่ยแล้วสิพาเรียนเป็นเลี้ยงนี่ มาล่ำกับหมอลำนี่
งิ้วก็อยู่ส่วนงิ้วหมอลำก็อยู่
ก็หูอยู่ว่าอยู่งิ้วส่วนงิ้วหมอลำอยู่ส่วนหมอลำแต่เดี๋ยวนี้เจ้าภาพอยากฟังกองเขาน้อยขาแม่มาล่ำเป็นเลี้ยงเป็นเงินค่าจ้างสิให้เบิดเลยเอาเงินค่าจ้างสิให้งิ้วเบิดเลย
โอเค
โอเคบ่
หักตัวนะ
เออ
เอาเลยล่ะเอาเลยเอาเลย
เอาอีนั่นมาเป็นข้วยแน่นั่นนั่นนั่นอีนั่นเอามาเป็นข้วยแน่เลี้ยงบักท้องขาแม่ต้องมีข้วยไปไถหน้า
แม่มึงนี่จากเป่าวุ้นกิ่งจะได้เป็นกล้วยอะไรนะนี่นี่แม่
หูเลี้ยงเสยอ่ะข้วยแดงมากเป็นข้วยแน่มีหีข้วยพนนสูงมันย่านเต็มเสียภาษี
หมอลำหมอลำขาแม่นะ
จ้าค่ะกันสิขานี่แหละค่ะก็ลักสิเข่าเรื่องเข่าเล่าค่ะ คุณแม่นั่งขาฟังได้แม่
ขาแม่
จ้าเขาเลี้ยงเขาเล่าเลยได้บัดนี้ข้าพเจ้าเองมีน้ำแล้วว่าบักทองเมื่อนี้บักทองมาไถนาอยู่กลางทงนาถ่ายแม่มาส่งเขาฮอดปานนี้แม่มาท่านได้มาส่งเขาอยู่มันสวยเป็นง่ายปานนี้มันสางสาดคนพ่อคนแม่มันอยากอยู่
กูเจอตัวใหญ่ตัวดีเงี้ยสั้นบ้านซองมีว่าไปสิเป็นยังมึงจะพากันไปสีกันในห้องน้ำปั๊มคนพิการนะบอกกูมาเดี๋ยวนี้เรื่องนี้ต้องถึงทางเปล่า
ไปแล้วบัดนี้
หมอลำขาแม่นะ
จ้าค่ะกันสิขานี่แหละคุณแม่ถ้าฟังอยู่เดี๋ยวนี้หนูกำลังวุ่นวายกับอีหิวอยู่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เว้ยมึงเป็นแม่กูไม่ได้ว่าให้มึงไปหาสีอยู่ปั๊มน้ำมันคนพิการทางใดๆทั้งสิ้นมึงเข้าใจบ่ให้เป็นแม่เนี่ยไพ่ของเขางองงมาส่งเขาลูกลูกสูนลูกขาแม่ตาย เงินจบกลับบ้าน
หมอลำหมอลำขาแม่เด้อ
จ้า ค่ะกสิขานี่แหละค่ะ
ขา
ซีสวตา คณะปิ้งหีเสียงนี่เลงเรียงตั้งเปล่าบ่ได้เลงกองขน้อยขาแม่บ่ได้ซองมาต้องเลงเรียงนี่อีปิ้งหีเสียงมึงสารภาพมาหน่อยโตเลย
หยุด แล้วมันสิไปปิ้งหีสู้โคตรพ่อโคตรแม่มันกินทางใดมาถอน ให้เป็นแม่ให้เป็นแม่เข้าใจบ่ เข้าใจบ่
ขาแม่นะ
โอ๊ยขา
คือตีแม่เจ้าภาพเป็นสัตว์บาน
มึงถือสองสารคัดบ่ ขาไป
ชี้
ตายไปแม่
ขาแม่
กูไม่ได้ขาแม่บักท่องเลยกูขาแม่เจ้าภาพได้บัดนี้
จังสีละลาหมอลำ
จังไหน
พอมักแบบนี้ละมักขาแม่เลยมันตายถีบรถอี
อาจังไหนวางสั้น
เอาพ่ออยากให้มันตายแต่โดนแล้วมันบ่ตายกันเทียหมอลำ
บอกอยู่นี่จะอยากให้เมียเจ้าตายติว่าถอน
พอได้สิได้เมียไหม
เอาตายแล้วได้บัดนี้
ตายแล้วปัดเปลวเงินน้ำพอ
แปลเงิน
ได้เต็ม
เอาได้ไว้ไปได้มาแท้
ไอ้ทำนี่ละพอได้เขา
อีควายลูกเกิดกูจะพาไปเอาเงิน ลูกได้แล้วได้ มา
นี่นะ
ฮะ โอ้ย
เอาไปเล่นไพ่ด้วยนะ
ไพ่บ้านนี้มึงกูจะพาไปเอาเงินน้ำเจ้าผ้า
เอาติดบ้ากันนะ
เอาได้เศร้าไว้จ้อย
อย่าพาไป มากูจะพาไปจับฉลากเอาคุ้ยมัน
ปลุกแม่ซะก่อนนะ ปลุกแม่ซะก่อน
ลูก ลูกมา แม่ลูก ลูก ค่อยไปยังมือแข็ง
เอาลูกค่ะแม่
ลูกกรรมการจะมาจับฉลาก ลูกเอ้ย
ขาแม่ ขาแม่
ขาขาขาลูก ลูก
ใช่
ไม่ใช่ไม่ผันลูก